ILLIYOON Ceramide ato Concentrate Cream สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบครีมนะคะ ซึ่งก็เป็นครีมค่ะ ที่เป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีนะคะ ในเครือของ Amore Pacific นั่นเองค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ ILLIYOON นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น ceramide ครีมนั่นเองค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย ก่อนอื่นนะคะพี่จะขออนุญาตแนะนำแบรนด์ ILLIYOON กันก่อนนะคะเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ แบรนด์นี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว skin care ในเครือของบริษัท Amore Pacific นั่นเองค่ะ ถามว่าเป็นแบรนด์อะไรบ้างนะคะ ที่เขานำเข้ามาก็จะมีพวก Laneige นะคะแล้วก็ Sulwhasoo เป็นหลักค่ะ ตัวนี้เขาจะเน้นในลายของ skin care ที่เหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปดูต่อกันเลย ผลิตภัณฑ์หลักๆนะคะของแบรนด์ ILLIYOON ที่พี่แนะนำตัวแรกค่ะ เป็นตัวที่พี่ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะคะนั่นก็คือตัวที่เป็น cleanser นะคะในรูปแบบความใสนะคะที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวแม้แต่ผิวเด็กก็คือเป็น cleanser ที่ใช้สระผมล้างหน้านะคะ แล้วก็ทำความสะอาดผิวกายได้เดี๋ยวพี่ใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ตัวที่สองที่พี่แนะนำก็คือตัวนี้นั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะจะเป็น Concentrate Cream ค่ะ ซึ่งในอนาคตพี่คิดว่าจะมารีวิวให้ดูเช่นเดียวกัน จุดเด่นนะคะของครีมตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิว รวมถึงเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวไปด้วยนะคะ นอกจากนี้เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย เพราะว่าเขาไม่มีส่วนประกอบที่เป็นน้ำหอมนะคะ แอลกอฮอล์หรือว่า mineral oil เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบครีมของ ILLIYOON ตัวนี้ได้ ส่วนผสมหลักๆนะคะ ตัวแรกที่อยู่ใน ILLIYOON Ceramide Cream ตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากสารสำคัญนะคะ ที่อยู่ในรากของโสมนั่นเองค่ะ แล้วก็ตังกุยซึ่งแน่นอนคุณสมบัติของสองตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการดูแลให้ผิวพรรณมีความเปล่งปลั่งสดใส แล้วก็ดูแลในการไหลเวียนของเลือดได้อีกด้วย และนอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะก็คือสารสกัดจากพืชที่เขาเรียกว่างาขี้ม่อนนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะเน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวขั้นสุดค่ะ รวมถึงคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง แล้วก็ริ้วรอยด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินค่ะ ดูแลผิวที่มีความแห้งกร้าน ให้มีความสดใส ฟื้นฟูผิวรวมถึงลดการอักเสบของผิวอีกด้วย เอาละค่ะ พอเราได้ทราบถึงคุณสมบัตินะคะคร่าวๆแล้วค่ะของ ceramide ครีมนะคะของ ILLIYOON ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยค่ะ จริงๆพี่จะบอกเลยว่าพี่ไม่คาดคิดเลยว่าเนื้อผลิตภัณฑ์จะมีความเข้มข้นมากขนาดนี้นะ เข้มข้นมากจริงๆ จะบอกเลยว่าปริมาณเท่านี้นะเนี่ยพอพี่ลงไปปุ๊บพี่รู้สึกถึงความเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีความมันๆน่ะพี่คิดว่าไม่ได้มันแบบ oil จ๋าขนาดนั้นนะแต่ มันด้วยความชุ่มชื้นของเขาที่ทำให้ผิวรู้สึกสบายผิวมากๆแล้วไม่ได้มันแบบว่าจะทำให้อุดตันหรือทำให้หน้ามันเพิ่มขึ้นนะคือเป็นความชุ่มชื้นที่สำหรับคนที่เป็นผิวแห้งเนี่ยพี่คิดว่าต้องชอบมากๆเพราะว่าเป็นการให้ความชุ่มชื้นแบบสบายผิวและที่สำคัญมั่นใจได้เลยว่าจะไม่เกิดอาการแพ้แล้วก็การระคายเคือง และที่สำคัญนะคะด้วยความที่เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนี่แหละก็เลยไม่มีกลิ่นอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะจริงๆมั่นใจได้เลยเพราะว่าพี่พยายามดมเพื่อพิสูจน์ว่าเอ๊ะเขาจะแบบว่า overclaim หรือเปล่าว่าไม่มีน้ำหอมแต่จริงๆก็คือไม่มีจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนยิ่งผิวแห้งนะจะชอบมากๆนะคะในเรื่องของการไม่มีน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์เพราะว่าได้รับการบำรุงแล้วก็การให้ความชุ่มชื้นอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าให้พี่แนะนำตัวนี้เนี่ยเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนแน่นอนค่ะคนที่เป็นผิวแห้งนะคะผิวแพ้ง่ายใช้อะไรก็แพ้ไปหมดเลยค่ะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้อยากใช้ครีมที่ต้องการบำรุงผิวเพื่อดูแลหรือว่าชะลอเรื่องริ้วรอยนะคะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยวัยมัธยมขึ้นไปนะคะก็สามารถใช้ได้นะเพียงแต่ว่าถ้าน้องๆวัยมัธยมที่เป็นผิวมันนะคะก็ให้ใช้ปริมาณน้อยนิดนึงเพราะว่าเขาก็จะมีส่วนผสมที่เน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ถ้าผิวแห้งนะคะใช้ได้เลยใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยพี่จะชอบใช้เป็น sleeping mask นะคะปิดนะคะปิดท้ายในเรื่องของการบำรุงผิวก่อนนอนไปเลย ในความรู้สึกส่วนตัวของพี่นะคะคะแนนตัวนี้พี่ให้เท่าไหร่พี่ให้สิบเต็มสิบไปเลยนะคะอย่างแรกก็คือราคาที่ย่อมเยานะคะพี่ลืมบอกไปในตอนแรกนะพี่หาใน Shopee เนี่ยได้รู้สึกจะหลอดประมาณสองร้อยก็มีนะคะตามปริมาณที่พี่ใส่มาให้คือเนี่ยหลอดเท่านี้นะคะหลอดใหญ่ขนาดนี้นะแต่ปริมาณเข้มข้นนะคะปริมาณเยอะขนาดนี้แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีขนาดนี้พี่คิดว่าคุ้มมากๆใช้แล้วไม่อุดตันไม่ทำให้เกิดสิวไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ชุ่มชื้นเต็มที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวอีกด้วยก็ถือว่าต้องให้คะแนนเขาไปเลยค่ะสิบเต็มสิบ และเน้นย้ำนะคะในเรื่องของผลของการใช้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยนะคะก็เน้นย้ำให้ทดสอบอาการแพ้ก่อนการใช้ทุกครั้งด้วยค่ะแล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะพี่จะลงคลิปทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลาเก้าโมงตรงพบกันค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อ๋อลืมบอกไปว่าพี่เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะเป็นชื่อ Nana BeYOUtiful ด้วยค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ ILLIYOON Ceramide Cream Ceramide Cream ตัวนี้นั่นเองค่ะคนทราบดีว่าโสมเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยให้มีการไหลไหลเวียน